ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเหมือนใครไล่มาไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยมีคนไล่มาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาถึงแล้วนะครับมายังจุดสตาร์ทแล้ว ทางนี้ก็เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนาะ ของอุทยานแห่งชาติภูเรือ ตอนนี้เวลา ตีสามสิบนาทีนะครับ ก็วิ่งในระยะยี่สิบกิโลเมตรนะครับรุ่นอายุหกสิบปีขึ้นไป ก็ เป็น trail แรกเนาะ แล้วก็เลือกเอา trail ที่ ถือว่า มีชื่อเสียงกันมีคนพูดถึงเยอะแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะไม่ได้เอายากขนาด ที่มันจะไปไม่ไหว นะครับแต่ว่าช่วงนี้ที่ห่วงนิดนึงก็คือเรื่องของฟ้าฝนเพราะมันเป็นอยู่ในช่วงของฤดูฝนอยู่ นะครับแต่ว่าเป็นช่วงที่โอกาสดีเพราะมันเขาบอกว่ามันจะเป็นหมอกเนาะ ทำให้เขาชื่อว่า Fog Trail สองพันยี่สิบสอง ยังไงเดี๋ยว มาดูบรรยากาศกันเนาะตอนเริ่มต้นสตาร์ทกันเดี๋ยว มาดูนะครับ มาดูการปล่อยตัวสี่สิบกิโลก่อน ช่างหน่องช่างหน่องช่างหน่อง
โอ้โห รู้รู้ผมกลัวตามไม่ทันอ่ะกลัวตามอาจารย์ไม่ทันอยู่
เฮ้ย ไม่ใช่
เห็นข้างทางแล้วก็โบกมือด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปเจอผมกลิ้งอยู่แถว โคนต้นสนแถวนั้น
ครับผม
ว่า มาครับ trail แรก trail แรก trail แรกบ้านนี้ก็หลาย trail แล้ว
เทลที่สี่ครับ
ไอ้สี่แล้ว
เทลที่สี่ครับ
อันนี้เข้าบล็อกแล้วนะครับพร้อมสำหรับยี่สิบกิโลก็เดี๋ยวมาเจอ กันตรงนี้แหละรีบๆกลับมามาหาแตงโมกินกัน โอ
มืด้มืดครับ
ตอนนี้ก็เป็นระยะ ห้ากิโลแรกนะครับห้ากิโลที่มีความชัน เกณฑ์อยู่ประมาณ ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย นี่แหละ ครับ ตอนนี้ ผ่าน กิโลที่หนึ่งนะครับ ผ่านกิโลที่หนึ่ง ฝนทักทายแล้ว ก็ จะ จะเจ็ดโมงอยู่แล้วครับตอนนี้ก็ แต่ว่า ฟ้าก็ยังครึ้มๆอยู่ ก็มาได้ระยะไม่เท่าไหร่ สามจุดแปดสี่ กิโล นะครับก็มี น้องๆขาแรงเขาก็ เลือกแซงไปก่อน โอ้ แล้วก็ ทางส่วนใหญ่เป็น single track สำหรับห้ากิโลแรกเนาะ ตาม map ที่เขาให้ไว้ ขึ้นตามความชัน เดี๋ยวพอพ้นห้ากิโล ก็จะเป็น downhill อะไรช่างน้อง
อันนี้กิโลที่สี่
ที่สี่
กิโลที่สี่กับอีกสองร้อยเมตรแล้วครับ
มีความชันแล้วอีกแปดร้อยเมตรก็จะ
ใช่ใช่
มีจุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะ
checkpoint
ขึ้นอีกนิดนึงอีกประมาณแปดร้อย
เรา
แล้วก็จะลงยาวเลยทีนี้
เรา เรา เกาะมืออาชีพครับพวกสายข้ามประเทศบางวงวังเวียงมาแล้วต่อไปก็มองบรังเนาะ โอ้ยเอาภูเรือรอดก่อนเถอะ ก็โอเคนะทางนี้ดีผมว่าใช้ได้แหละ มีแต่ว่า ตีนพอมันเปียกแล้วไม่รู้ว่า มันจะออกอาการอะไรนี่แหละ ตอนวิ่งทางเรียบเลย ดูก่อนเนาะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพอไหวพอไหว สู้สู้ โอ้ย ได้ยินเสียงที่ checkpoint แล้วครับ คาดว่าใกล้แล้วนะตอนนี้ก็ ออกมาประมาณ สี่จุดห้าห้า ก็คงอีกห้าร้อยเมตรมั้ง ถ้าตามสูตรเนาะ โอ้โห เอาละครับที่สวนเมื่อกี้คือสิบกิโลวิ่งกลับนะครับ โอเคนะ trail ดูดูดูอ้าวที่สองไปแล้วครับนั่นไงครับสิบกิโล แล้วก็ มาที่บอกว่าสัมผัสกับ trail เนาะ เขาบอกนิยามของ trail นี่ เขาบอกจุด finish ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ถึงแม้มันจะที่เดียวกัน ใช่ไหม ผมเองก็ คิดว่า พอจะเกษียณแล้วมันจะหมดความท้าทายก็หาอะไรใหม่ๆทำ โน้นดูทาง ขอเดินนะไปก่อนนะ
เดินเลยค่ะ
ไปนะครับไม่เดี๋ยวเราวิ่งไป เหมือนจอมพลังนั่นเนี่ย ฟอร์ม ไม่ใช่อะไร มันจะหมด แล้วข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเหมือนใครไล่มาไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยมีคนไล่มาเว้ยเฮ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 ้ยพี่เขาไล่มา
เกาะเกาะด้วยเกาะด้วย
โอ้ไม่รู้ว่าใคร
ลากไปเลย
ช่างดองไล่มา เฮ้ย ขออนุญาตทักทายครับสวัสดีครับ ไป เจอกันที่ checkpoint เข้าจุด checkpoint ที่หนึ่งนะครับยอดภูเรือ โอ้ว่าจะไปต่ออดไม่ได้ดูนี่ดิ เย้ ไม่สวย สวยจริงๆทะเลหมอก เคเลยอ่ะ ดูนานไม่ได้ ว้าว ไปดูไปดู checkpoint กัน กินน้ำกินน้ำ checkpoint นะครับตอนนี้ก็ มีแตงโมด้วย ของชอบเลย นี่ เฮ้ย อืม อืม ไปต่อเนาะ ตอนนี้ ตอนนี้ลงครับลง ก็ trail เบาๆ พยายามเกาะกลุ่มพยายามเกาะกลุ่ม เพราะว่า ต้องดูริบบิ้นอะ นะเห็นมันไม่ไป เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเพราะมันมีระยะสี่สิบระยะสิบด้วย ไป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  ลงแล้วลงแล้วไม่มีข้างหลังไม่มีใครเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าลื่นนะเว้ยอย่าลื่นนะเว้ย พี่ เฮ้ย เข้าป่าอีกแล้ว โอ้มันแฉะ โอ้ย กิโลที่เจ็ด หกจุดห้าสองกิโลที่หกจุดห้าสอง heart rate เตือน ร้อยหกสิบกว่าร้อยหกสิบหกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันโซนไหนวะเนี่ยโซนห้าเหรอ อู้ มัน มันมีความชันเนาะ ระยะทางไม่เท่าไหร่ ก็ เดี๋ยวลด speed ลงหน่อย เดี๋ยวเครื่องดับ <laughs> checkpoint กิโลที่สิบ สิบเนาะ ได้โอกาสกิน เดิน <laughs> อันนี้สี่สิบแล้วครับโอ้ย อันนี้ความว่าเขามีข้าวเหนียวให้เรากินเราต้องเอาไปเปล่า <laughs> เวิร์งวางเลยวะไม่รู้ เขาไปไหนกันหมดด้วย ตายตายตายกูสงสัยล้างท้าย <laughs> ตายหกสิบปีล้างท้ายไม่รอกูเลย โอ้ ดีนะครับมีริบบิ้นริบบิ้นให้เห็นระยะระยะไม่นั้นคิดว่าตัวเองหลงเข้าป่าไปแล้ววะ โอ้ย ไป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 โอ้ เขาไปไหนกันหมด โอ้ยเขาขาแรง โอ้ย โอ้ยตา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 ย heart rate ร้อยหกสิบเก้า อันนี้ก็เตือนจังโอ้ย โอ้ กิโลเมตรที่สิบห้า มีเสียงน้ำไหม ก็ น่าจะเป็นน้ำตกนะ เดี๋ยวลองดูกัน โอ้น้ำตกจริงด้วย อ้าวแล้วเราข้ามไงคะเนี่ย finish แล้ว
สุดยอดครับ เก่งมากครับอาจารย์
ยังไม่ได้ดูเวลาเลย
ผมตามไม่ทันเลย
ดูรุ่นดู โอ้ยทางเรียบเรา เราลดไปเราลดไป <laughs> ทางเรียบสับอย่างเดียว เดี๋ยวเขาไปรับเสื้อ finisher กันนะ
ครับครับเดี๋ยวค่อยไป
เห็นว่าห้องอะไรนะ
ห้องบนครับ
อ๋อขอบคุณครับ
เดี๋ยวค่อยไปเนาะ
ไป ยังล้าๆอยู่ใช่ไหม อันนี้ก็
มาไหมคะโชว์แสดงหลักฐานหน่อยค่ะ
เข้า finish แล้วครับ
ได้ค่ะ
ด้วยความภาคภูมิใจ ยังไม่รู้ว่าได้อันดับที่เท่าไหร่นะแต่ว่า ค่อนข้างจะ พอใจอะเนาะกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ เดี๋ยวขึ้นไปรับเสื้อ finisher เพื่อยืนยันว่าฉันจบแล้วเนาะนอกจากเหรียญเห็นไหม